เออ
หำใหญ่
โอ้
น้องพี
ห้องสุดเสียง
มาจากไหน
อยู่กันพร้อมหน้าเลย
ฮะ
นี่แต่อายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกันครับอามาตย์เอกเลยเนี่ย
แม่นบ่
สิบเจ็ดสิบแปดปีนี่แหละ
ว่า
ผู้ใดมาละล่ะ
เดี๋ยวเราจะส่องมือกัน
เอา
อุ้ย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 
เอ้ย
เอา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 
ตาเอ๋
ยังล่ะ
อหย่างคือส่งตื่นส่งซองแต่ลูกหลา
สีเขียวเป็นสังเคราะห์แสงดีแท้
พากันเฮ็ดอหย่างอยู่ลูก ฮะ
เออเออ ไอ้ไอ้ อีเมียบ่อยว่าน้ำคนแปลกหน้าครับ
นั่นแหละครับ
อีแม่บ้าบอกทุกคนแปลกนะ
แม่น
ว่าเป็นหยังอันนี้นะแปลกซื้อลูกเบ้าได้
อีแม่บอกว่าแปลกหน้าหามเบ้าอันนี้นาแปลกเบ้าได้เบ้าได้อยู่เออเบ้าได้อยู่
บอกได้อยู่
โอ้ ว่าแม่นแม่งบ่งขน
ฮะ
เขียวอึมลืมอยู่
แม่นที่ดี
ว่าแมนได้นี่
อันคุณตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
เออ
มีมี ก็เป็นตาหยอกได้อีกทีว่าบอกกันหน่อยเออขาข้อรอหลายเนาะเออว่าเห็นกันหลายมือเก่งขึ้นเนาะ
ว่าแต่
เออ
เออ
มาหยังครับเนี่ย
อัน มีอย่างน้องครับหน้า
อืม พ่อกับแม่มึงเจ้าบ่อยู่กันแม่นบ่
บอกครับเพิ่นไปในเมือง
ฮะ
ไปในเมือง
นี่เห็นบ่
ครับไปในเมืองครับ
เพิ่นว่าย่านลูกเต้าหิวเขาเลยฝากขนมมาให้ก่อนสะเด
ขนม
ขนมมีไม่ดีละ
อู้
เมียนอยู่บ่ละอ้าย
แม่นปะนั่นล่ะ
โอ้ขนมมาเก่าแท้
ขนมได้มาตาพี่ไก่นี่
ปาด ลายปะนี่เอาไว้พอกับแม่เขากินน้ำตัวเนาะเออ
แม่นละ
เฮ้ย
ไป
เศรษฐกิจ
พอได้ พวกสูต้องกิน กินอยู่นี่
เออเออเออ โอ้
น่าหยอกซื้อๆดอกเอากินกิน
โอ้ย ใจหาย
มักหยอกเล็กหน่อยตัว
หยอกแห้งปวดผมก็ตกใจ
อะไรปันกัน
เอา
แบ่งกัน
เราไปละ
ตะเวน
เราไปลักมาแต่วัดใดวะ
ขนมตะเวน
แกะแกะแกะ
แกะให้เบิ่งได้ติ
เอาอีกแล้วที
ลงตะเวน
เอาอีกแล้ว
โอ้ยแกะพอได้
แกะบ่ได้
เอาเอาเอา
กินลูกลากิน
โอ้
ปัด
เอากินละโอ้
โอ้
ติดหอดดังมันเนี่ย
ไม่สิได้กินบ้านะครับ
เอาสิมึงแสบว่าสิมึง
แบ่งกันกิน
กินน้ำกันก็ได้
เอ
นี่ผู้ใดเลี้ยงแม่อีก
อ
ไอ้กินอันเนี้ย
พี่น้องเอ๋ย
ไอ้กินอันนี้
แสบบ่ลูกหลาแสบบ่
โอ้
กินมันเบิดลูกเด้อ
แซ่บครับ
กินให้มันเบิดเฝ้ากินแล้วก็เฝ้าตาย
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
น้องพี่
เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าใหญ่ เออ พอดีหน้ามีธุระไปทางหน้าซะเด้
แป้งถึกเสื้อ
ไปเฮา
เอากินกินกิน
กินมาลูกหลานได้กินเบิดเด้อจะสิจงมาลูกเปียกมันก็กินคือกัน
ครับ
มันได้กินอยู่
ไป
ได้กินแล้วไงพะล่ะมันคือเหลือ
เอาละ
ไปไล่งานเดี๋ยวแม่แอบกินเร็วๆ
จังสิล่ะ
กินกันทุกคนเลย
งานดีๆนะระวังลม นั่นโอ้ย
อร่อย
บอกว่าเรื่องการครับ
น่ะเขา
แจบแจบแจบ
เขาคือพ่อแก่เองฮะ
ใน
คือมุนแท้
ตามภาษาเด็กน้อยเห็นขนมก็เห่าใส่
มวนแห้ง
แบ่งกันกินคนละก่อน บ่หนหูเรื่องราว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
สี่กุมาร เขาหารู้ไหมว่าในขนมนั้นมียาพิษของเจ้าแม่คี
เอาน้ำป่ะล่ะ เก็บแค้น
ที่ใส่มาในขนม
แค้น
เบิร์ดล่ะ
ทันที่เขากินขนม
เออ
อาการเจ็บปวด ทรมาน
ไอ้เป็นยังครับ
นะ
ไอ้เขาเป็นยังไง
เป็นหยังล่ะไง
ไอ้เจ็บท้อง
ตาลาย
เจ็บท้อง
วิงเวียน
เจ็บท้อง เฮ็ดทั้งไหนน่ะ
หิวน้ำหรือเปล่า
ไอ้ไปนั่งก่อนครับ
เอาเอาขนมไปไว้ก่อนขนมเฮียเพื่อน
ไอ้คือส่งเจ็บแห้งแท้
ฮะ
ไอ้รู้คือส่งเจ็บแห้งแท้ไปเพิ่งอีเมลเร็ว
ไอ้ไปบ่ครับ
พ่อ แม่ ซอยแน่
ซอยนะครับ ซอยนี้
เอาไอ้
ความเจ็บปวดจาก
ไอ้ผมเจ็บท้อง
ไอ้เจ็บท้องอย่างแห้งเลย
คนแรกสู่คนเรา
ขนม ขนมที่สองสองคนไหนเอามา มันต้องมียาพิษแน่เลย
ไอ้ ขนมมียาพิษ
เดี๋ยว ไอ้ ลากระเจ็บคือกันนะ
อย่าเพิ่งไอ้นั่งก่อนอิตาลาย
ไปบ่
ความทุรนทุราย
ไอ้ไปบ่
กุมารทั้งสี่จึงโอโอยคำควรบ่มีไผสามารถที่ซอยพวก
ไอ้ไหวบ่
ผมก็เจ็บท้องคือกันครับ
เขาได้ในเวลานั้น
ไอ้
สั่งมาใจลายใจดำ เอาขนมใส่ยาพิษมาหล่อได้หน่อยครับแท้
ลาเป็นเท่าไหร่
หลาเจ็บท้องไอ้ คือเจ็บขาแท้
ไอ้ผมก็เจ็บคือกันไอ้ แล้วกินขนมลงทอง คือเจ็บหน่วงทรมาน
เจ็บแนวนี้สิบ่ตายซะบ่
หูตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแนว นี้
ในบ้านในเมือง
อาการมีบ่เคยพอ
ซอยบักลาเนี่ย
ทั้งสี่คนเฮาเนอวันนี้มาเป็นต่างมาเป็นต่าง
ละพ่อแม่เอ้ย
ไอ้เราพ่อกับแม่เอาก่อน
อีพ่อ อีแม่ในบ้านในเมือง
ทำใจดีๆนะ
ซอยคนเนี้ย ละพ่อแม่เอ้ย
ไอ้
โอ้บ่นอลูกสี่คนเจ้าดิน เฮ้ห้องสะเม็นกาย
ไอ้
ตายละโนบ่ยังข้าง
โอ้ยน้องลา
จากพ่อแม่ของซุ่มเฮา
จะลาย
พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนแล้วเขานี้ต้องตาย
แม่ดอกแม่
เจ็บหลายพ่อลาถาพ่อกับแม่เฮาก่อนเด้อ
ไอ้ ไอ้ สร้างมันใจลายใจดำ คนนี้ยังสร้างมาโหดไม่เหี่ยวมาแท้
ลาบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา
ลา
ลาเท้าคนตาย โอ้ แม่อยู่ใส
เพชรราช
ลาพ่อแม่เอ้ยโอ้ย ลาพ่อแม่เอ้ย
หายไม่ไหวแล้วนะ
ลูกที่คนลาแล้วเด้อ นี่ชีวิตสิ้น ดิ่งดาวลง
ลาโอ้เพชรราช สุนราช เพชรราช
มาเท่ามา
ฮะ เท้า
เออ
อุ้ยได้ของเต็มหัวขาเลยเท่า
ได้ ได้ครบสุยางบ่เท่า
ทั้งปิ้งไก่ทั้งขนมเบื้องทั้งขนมไข่ขี้เกียมทั้งในถั่วดิน
โดนโดนได้เข้าเมียง เออมาเท่ามา
เอา
บุ้ยเราบุ้งมึงแต่งตัวบุ้งโน้บ่ดาว บุ้ยมันล้างหน้าเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
<laughs> ลูกเขานอนหลับเท่าเจ้าเห็นบ่คือสิทาโดนคือบ่ไปโดนปานใดวะ
คักเนาะ ฮะ ไม่ยัง สงสัยมันหิว
โอ้ยก็หิวแหละเนาะ
โอ้ยนอนสุขกับนอนอยู่ในห้องในบ้านบุเนาะ
โอ้ยนอนกับสินอนพร้อมกันค่ะโพ
แม่
โอ้ยลุกทำไมบอกจอมหยุดไงไปน่ะ
ด
ลุกลุกลุก โอ้ยละนอนเสืออยู่เว้ย
ละ พ่อกับแม่มาแล้วจ้ะลูก
ลูกไหมล่ะ
แม่
ลูกแม่ครับ
ไม่ยังสู
แม่
จ้า
เอ่อ น้องน้องน้องว่าหายใจแล้วแม่
มึงจะว่าไปทัวคนบ่หาย
มึงอย่ามาเบาเล่นเด้
คอยเสียว
คนบ่หายใจคนบ่หายใจก็ตายแต่ตอนนั้น
คอยเสียวเจ้าอีบ่
ฮะ
คอยว่าเสียวเจ้าเด้
เอา
เอาอีหลีเด้บ่
กูก็บ่ได้ว่ามึงเป็นเซลกูได้ล่ะคนเอาขันว่าหันใจก็ตายแต่ตอนนั้น
ตาย
เอาแม่ยังเดา เออ
ลูกเขาบ้านใจนี่
เอาว่าหันใจ เอาว่าหันใจมันก็ตายแต่ตัวเจ้า โอ้ย โอ้ยไทยบ้านไทยเมียงเอ้ยบ้านเนี่ย เอาบักงอกมันไปตายทางไหนแล้วบ้านเธอเนี่ยเอา
ผมว่าปีไก่ดิ
บอกให้มันอยู่บ้านมันคือบ่อยู่บ้านมันคือเฝ้าได้นะเต่าแต่ว่า
มันไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
ทำใจลูก
ลูกแม่
ตัดใจเจ้าเอ้ยไปกระเบิดคำเสียว่า
อย่าจำสวย เบิดความมา เงาใจเอ้ยปานไข่ป่วยปานไข่ป่วย
เอาลูกแต่แม่
ลูกหลาน สวยกว่าไฟไหม้บ้าน หลานอ้อยซอยบ่เธอ
เอาบักงอกเอาบักแซมมันไปใส่ เฮ้ยเจ๊
หลานยา
มันคือว่าเป่าน้องเป่าลุงมาแล้ว
เอ้ ยเจ้ามาอายุเสือ ลูกไม่รู้
เอาลูกแต่แม่บ่ลูกกูปล่อยเพิงตอดได้เนี่ยเอา
อย่าย้ายสารแล้วน้องควรเนี่ย